สวัสดีครับ คันนี้เป็นรถไถอิเซกิครับ ยี่สิบเอ็ด แรง โฟร์วิวครับ เก่าจากญี่ปุ่นนะครับ สภาพเดิมนะครับ เครื่องนี่สภาพเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ หางโรตารี่มีพร้อมนะครับ ครับครบนะครับ หางโรตารี่พอดี อยู่ตรงนู้นนะครับเดี๋ยวพามาดูหางโรตารี่นะครับ หางโรตารี่กว้าง ร้อยสี่สิบ เซนนะครับ นี่หางโรตารี่เขาครับ ตัวใหญ่ครับ ร้อยสี่สิบ เซน ครับเครื่องสวยพร้อมใช้งานรุ่นใหม่พวงมาลัย power นะครับ ยางเยิงนี่กริปเลยนะครับ ครับเปิดเครื่องให้ดูครับ ครับ เลี่ยมๆเลยเครื่องกริปเลยครับ ครับเดิมๆจากญี่ปุ่นนะครับนี่ยังไม่ผ่านการล้างนะครับ ครับคราบขี้ดงขี้ดินอะไรยังอยู่นะครับ เครื่องสวย สวยเดิมจากญี่ปุ่น ครับ เก็บงานนิดนึงสวยเลยครับ คันนี้